สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามนี้เลยนะครับครูณัฏฐ์ก็จะ เปิดไพ่พยากรณ์ดวงชะตาให้คนที่เกิดวันอังคารคือจะมีสี่หัวข้อการงานการเงิน สุขภาพแล้วก็ความรักนะครับมาดูครับว่าในช่วงสิบห้าวันตรงนี้เลยนะครับทั้งสี่หัวข้อนี้ของคนวันอังคารนะครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับ สลับไพ่นะครับแล้วก็เลือกไพ่นะครับเพื่อจะมาเป็น เพื่อไม่ใช่เป็นเพื่อจะมาเปิดนะครับแล้วก็พยากรณ์ให้กับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเดี๋ยวเราขอเลือกไพ่ก่อนนะครับ เริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับการงานนะครับของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ช่วงนี้ครับ มีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันเลยครับเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับสำหรับของการงานในช่วงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่เบื่อหน่ายหน่อยนะครับกับเรื่องของการงานครับมีเกณฑ์ที่ต้องติดติดขัดขัดอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องครับที่เกิดความไม่สบายใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับการติดต่อสื่อสารอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักในช่วงนี้อาจจะมีต้องติดติดขัดขัดบ้างนะครับสิ่งที่คาดหวังไว้ครับกับเรื่องของการงานอาจจะนะครับอาจจะเป็นไปในทิศทางตรงข้ามกับสิ่งที่เราคาดหวังก็คือคิดไว้หวังไว้อาจจะไม่ได้ นะครับแต่จะดีครับกับเรื่องสิ่งที่เราบางครั้งเราไม่ได้คิดไม่คาดหวัง ว่ามันจะได้มาอย่างเช่นมีอาชีพเป็นเซลล์ค้าขายสมมตินะครับแบบนี้ เคสนี้ลูกค้าคิดว่าไม่ได้แล้วเงี้ยปุ๊บปั๊บกลับมาได้แต่เคสไหนที่เราตั้งใจหมายมั่นปั้นมือว่าจะได้แน่นอนหรืองานนี้จะได้แน่ๆอันนี้แต่ว่ายังต้องระวังอยู่นะครับอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าการงานช่วงนี้ของคนบางครั้งแต่ว่ายังมีเรื่องที่ต้องติดติดขัดขัดอยู่ยังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่นะครับในช่วงนี้หรือว่าถ้าท่านที่กำลังรองานอยู่ท่านที่ตกงานกำลังรองานอยู่นะครับก็มีเกณฑ์นะครับได้งานแบบปุ๊บปั๊บนะครับกระทันหันเช่นกันนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับถ้างานไหนที่หมายมั่นปั้นมือไว้อาจจะเล็งไว้อาจจะไม่ได้นะครับแต่อยู่ดีอาจจะมีคนมาชักชวนนะครับมาบอกกล่าวให้ไปสมัครงานไปทำก็จะได้งานในลักษณะแบบนี้มากกว่าแต่ท่านที่ทำมาประจำนะครับหรือไม่ทำแล้วช่วงนี้ก็บอกแบบที่คุณณัฏฐ์บอกเลยครับ อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆหน่อย ปัญหาเยอะนิดนึงนะครับกับเรื่องของการงานอ่า การเงินบ้างครับอ่ะสวัสดีครับว่าการเงินของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ช่วงนี้มีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเงินอ่า การเงินในนี้นะครับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้บอกว่า ก็น่าจะมาจากตัวงานเป็นหลักแหละครับ หมายถึงว่าไม่ได้มีโชคมีลาภหรือว่าเกิดจากการเสี่ยงดวงนะครับ แต่ว่าจะเกิดจากการงานที่ทำแล้วมันเกิดเป็นเป็นเงินขึ้นมาได้นะครับ และช่วงนี้นะครับ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับ อาจจะมีการอยากจะทำงานเพิ่มนะครับ ขยายทำงานเพิ่มเพื่อจากที่หาตังค์เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับ ในช่วงนี้ คุณก็ยังตอบว่ายังดีอยู่นะครับ ถ้าอยากจะขยายขยายนะครับ หรือว่า ทำอะไรที่หาตังค์เพิ่มอยู่ แล้วก็ ที่เด่นอีกข้อหนึ่งนะครับ กับเรื่องของการเงินของคนในวันอังคารก็คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตนะนะครับ อาจจะให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำให้การปรึกษาได้ ถ้าเกิดคนมาเกิดติดขัดนะครับ ในด้านการเงิน นะครับอ่ะ ต่อไปครับสุขภาพครับอ่ะดูครับว่าสุขภาพครับของคนที่เกิดนะครับ ในวันอังคารนะครับ มีเกณฑ์สุขภาพนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง หรือว่ามีอะไรมั้งที่ต้องอ่า ต้องระวัง นะครับอ่าตอนนี้นะครับถ้า ถ้าคนวันอังคารในช่วงนี้ด้านสุขภาพจะต้องตอบว่านะครับช่วงนี้ต้องเตือนเรื่องของการดื่มการกินนะครับ อาจจะมีเยอะเข้ามานะครับยังต้องระวังอยู่ครับเพราะว่าปัญหาด้านสุขภาพอาจจะมาจากปัญหาที่เกิดจากการกินหรือว่าการดื่ม นะครับ การดื่มนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวก็ได้ครับ เป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะหวานมาก มันมากก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ยังต้องระวังอยู่ครับ คนวันอังคารช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับด้านนี้ได้ การดื่มการกินซึ่งอาจจะมีหมายว่า อุดมสมบูรณ์เนี่ยมีมากเกินไปอาจจะกินเยอะไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของอ่า คอเลสเตอรอล ไขมันต่างๆ น้ำตาลด้วยนะครับยังต้องระวังอยู่เช่นกัน นะครับ ความรักบ้างครับ ดูสิครับความรักของคนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเป็นด้านความรักนะครับช่วงนี้ของคนวันอังคารแต่ว่า อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดใช้เหตุผลนะครับ ในการตัดสินใจในช่วงนี้เลยนะครับคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับ แต่ว่าความรักยังดูไม่ค่อยดี ไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่นักนะครับ คงต้องอ่า ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคุยกันแล้วก็ค่อยๆอ่าอะไร ประคองกันไปนะครับ เพราะอยู่แล้วถ้าท่านที่มีแฟนแล้วตอนนี้กับคนวันอังคารอาจจะมีเรื่องที่ต้องเถียงกันต้องทะเลาะกัน นะครับ มีเรื่องหงุดหงิดเรื่องไม่สบายใจนะครับ แล้วก็ ยังต้องตอบว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ ถูกหลอกถูกหักหลังด้วยนะครับ กับเรื่องของความรักยังต้องระวังอยู่คนโสดก็เช่นกันนะครับ ถ้าช่วงนี้นะครับ มีใครมาจีบมาชอบ ก็ อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับ อาจจะไตร่ตรองนิดนึงนะครับ ว่า มีคู่มีคู่เขามีคู่มีแฟนอยู่หรือเปล่านะครับ ก็แต่ว่ายังยังเป็นเกณฑ์ความรักที่ยัง มีเข้ามาจริงแต่ว่ายังดูว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักหรือว่าอาจจะไปเจอกันในตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ กลางคืนผับบาร์คาราโอเกะหรือว่าในงานเลี้ยงฉลองต่างๆก็ได้เช่นกันอ่ะแต่ครูณัฏฐ์ก็ยังเตือนว่านะครับอาจจะเป็นความรักที่ต้องละเอียดนิดนึงคือช่วงนี้นะครับจะต้องละเอียดต้องรอบคอบต้องดูให้ดี นะครับต้องใช้เวลาเป็นตัวช่วยนะครับอ่ะโอเคครับครบแล้วครับทั้งสี่หัวข้อนะครับการงานการเงินความรัก แล้วก็สุขภาพในครูณัฏฐ์ก็ฝากกด subscribe ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูณัฏฐ์ด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านครับได้รับชมกันครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ